ความรับผิดชอบต่อสังคมและสิ่งแวดล้อม แนวปฏิบัติในสังคมดิจิทัล สื่อสังคมออนไลน์ คือสื่อหรือช่องทางในการติดต่อในลักษณะของการสื่อสารแบบสองทาง ผ่านระบบเครือข่ายอินเทอร์เน็ต ที่บุคคลทั่วไปสามารถนำเสนอและเผยแพร่ข้อมูลข่าวสารได้ด้วยตนเอง ออกสู่สาธารณะ โดยใช้อุปกรณ์คอมพิวเตอร์ และอุปกรณ์สื่อสารประเภทต่างๆ เรียกได้ว่าเป็นสังคมอีกรูปแบบหนึ่งที่รวมเอาผู้คนมากมายเข้าไว้ด้วยกัน แต่เมื่อมีผู้คนมากมายที่มีความแตกต่างกันทางด้านพื้นฐาน ทั้งความรู้ ความคิด ความเชื่อ การแสดงออก จึงหลีกเลี่ยงไม่ได้ที่จะเกิดการกระทบกระทั่งกันขึ้น เพื่อให้สังคมออนไลน์สามารถดำเนินไปได้อย่างสงบ จึงเกิดมารยาทเน็ตขึ้น โดยมารยาทเน็ตคือมารยาทในการสื่อสารแบบเครือข่าย หมายถึงกริยาอาการที่พึงประพฤติปฏิบัติในการอยู่ร่วมกันอย่างสันติในสังคม เป็นหลักการพื้นฐานที่สามารถนำไปใช้เมื่อเจอกับปัญหาข้อขัดแย้ง เรื่องมารยาทในการใช้อินเทอร์เน็ต โดยมีกฎดังนี้ กฎข้อที่หนึ่ง อย่าลืมว่ากำลังติดต่อกับคนที่มีตัวตนอยู่จริง จงปฏิบัติต่อคนอื่น เหมือนที่คุณอยากให้คนอื่นปฏิบัติต่อคุณ อย่าคิดว่าตนเองมีอิสระที่จะพูด หรือนำเสนออะไรก็ได้ เพราะการกระทำต่างๆ อาจส่งผลย้อนกลับมาถึงตัวได้อย่างคาดไม่ถึง กฎข้อที่สอง การสื่อสารออนไลน์ให้ยึดมาตรฐานความประพฤติเดียวกับการสื่อสารในชีวิตจริง ในชีวิตจริง คนส่วนใหญ่มักจะเคารพกฎหมาย เพราะกลัวโดนจับ แต่ในโลกอินเทอร์เน็ต หลายคนอาจคิดว่า โอกาสถูกจับมีน้อย ก็เลยปฏิบัติต่อกัน โดยมีมาตรฐานทางศีลธรรมต่ำกว่าในโลกจริง แต่ในความเป็นจริงนั้นไม่แตกต่าง หากการกระทำของคุณไปละเมิดสิทธิของผู้อื่น อาจทำให้คุณเดือดร้อนได้เช่นกัน กฎข้อที่สาม รู้ว่าคุณอยู่ที่ไหนในไซเบอร์สเปซ เพราะโลกไซเบอร์หรือโซเชียลเน็ตเวิร์กเป็นแหล่งรวมไว้ซึ่งกลุ่มคนที่มีความหลากหลายทั้งอายุ เพศ การศึกษา รวมไปจนถึงอาชีพ ดังนั้นคุณควรใช้เวลาอย่างพอเพียงเพื่อศึกษากฎ ระเบียบ วิธีปฏิบัติ หรือข้อมูลต่างๆที่จำเป็นของกลุ่มหรือสังคมนั้นๆก่อนเข้าร่วม กฎข้อที่สี่ เคารพเวลาและการใช้แบนด์วิดท์ของผู้อื่น ปัจจุบันดูเหมือนว่าคนจะมีเวลาน้อยลงกว่าที่เคยเป็นมากนัก เมื่อคุณส่งข้อความต่างๆเข้าสู่ระบบ จงรู้ไว้ว่า คุณกำลังทำให้ผู้อื่นเสียเวลามาอ่าน ดังนั้นเป็นความรับผิดชอบที่คุณควรระมัดระวังในการเขียน หรือส่งข้อความต่างๆบนอินเทอร์เน็ต เพื่อไม่ให้ผู้อ่านหรือผู้รับข้อมูลเสียเวลาเปล่า จึงควรส่งข้อมูลเท่าที่จำเป็น กฎข้อที่ห้า ทำตัวให้ดูดีเวลาออนไลน์ โลกอินเทอร์เน็ตก็เหมือนโลกจริง แต่คุณไม่ต้องถูกตัดสินจากรูปลักษณ์ภายนอกของคุณ ภาพลักษณ์หรือตัวตนของคุณจะถูกตัดสินผ่านคุณภาพของสิ่งที่คุณเขียนและแสดงออก ดังนั้นการนำเสนอแนวคิดหรือเรื่องราวใดๆ ควรรู้ไว้ว่าตัวเองกำลังพูดอะไรอยู่ และพูดอย่างมีตรรกะ มีเหตุมีผล รวมไปจนถึงการใช้ภาษาที่ดีและเหมาะสม จะเป็นการสื่อถึงความเป็นตัวตนของคุณ กฎข้อที่ หก แบ่งปันความรู้ของผู้เชี่ยวชาญ จุดแข็งของโซเชียลเน็ตเวิร์กคือ เป็นแหล่งรวมผู้เชี่ยวชาญ และองค์ความรู้ในสาขาวิชาชีพต่างๆ ที่เป็นประโยชน์มากมาย รอให้คุณเข้าถึง และหากคุณกำลังวิจัย หรือมีความเชี่ยวชาญในเรื่องใดเรื่องหนึ่ง จงอย่าอาย และพร้อมจะนำเสนอองค์ความรู้เหล่านั้นออกไป เพราะมันอาจช่วยแก้ปัญหาหรือสร้างประโยชน์ให้กับผู้อื่นได้นั่นเอง กฎข้อที่ เจ็ด ช่วยกันควบคุมสงครามการใส่อารมณ์ บางครั้งในการแลกเปลี่ยนข้อมูลข่าวสาร หรือการวิพากษ์วิจารณ์เรื่องราวต่างๆ อาจมีผู้ที่เห็นด้วยและไม่เห็นด้วยกับคุณ และอาจมีบางเวลาที่มีการแสดงความคิดเห็นอย่างรุนแรง คุณควรรู้จักการยับยั้งชั่งใจ หรือพยายามควบคุมอารมณ์ให้มาก กฎข้อที่ แปด เคารพความเป็นส่วนตัวของผู้อื่น เพราะเรื่องนี้มีผลกระทบต่อสิทธิที่พึงมีในทุกคน การละเมิดความเป็นส่วนตัวของผู้อื่น นอกจากจะเป็นการผิดมารยาทการใช้อินเทอร์เน็ตแล้ว ยังอาจนำมาซึ่งการทำผิดกฎหมายคอมพิวเตอร์ อันจะส่งผลให้ได้รับโทษทางกฎหมายได้ในภายหลังอีกด้วย กฎข้อที่ เก้า อย่าใช้อำนาจในทางไม่สร้างสรรค์ การรู้มากกว่าคนอื่น หรือมีอำนาจมากกว่า ไม่ได้แปลว่าคุณมีสิทธิที่จะใช้สิ่งที่คุณมีเอาเปรียบผู้อื่นได้ เช่น ผู้ดูแลระบบไม่ควรเปิดดู หรือนำข้อมูลของสมาชิกในระบบไปใช้ โดยไม่ได้รับอนุญาต กฎข้อที่ สิบ ให้อภัยในความผิดพลาดของผู้อื่น ทุกคนเคยเป็นมือใหม่มาก่อน บางคนจึงทำผิดพลาดในแง่ของมารยาทเน็ต จงใจเย็นเข้าไว้ ถ้าคุณตัดสินใจจะบอกคนที่ทำผิดมารยาทเน็ต ก็จงบอกอย่างสุภาพและเป็นส่วนตัว ดีกว่าไปป่าวประกาศให้คนอื่นรับรู้ด้วย จงให้โอกาสในความไม่รู้ของผู้อื่น การประณามผู้อื่นว่าไม่มีมารยาทตรงๆ ก็มักเป็นตัวอย่างของมารยาทที่ไม่ดีเช่นกัน